สบายดีสบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับน้องตุ๊กในช่องสาวลาวຊຳເໜືອเนาะทุกคน เปลี่ยนสื่อใหม่แล้วทรงผมกับใหม่สิบสี่ครั้งจ้า <laughs> แม่
นี่สาวลาวຊຳເໜືອ
สาวลาวຊຳເໜືອ
อ่าไปมื้อนี้เราจะพาทุกคนไป เบิ่งไร่มันต้นของน้องตุ๊กเนาะว่าเป็นบ่แต่งตัวสะสวยเลย แต่บ่ได้ออกไปไสคือขึ้นไร่จ้า <laughs> ไปเลย ไปยาวเด้อเด้อ
อ้าวเดือผ้า
ไปเลยเนาะไปเลยทุกคนเฮาจะขี่รถจักรขึ้นเนาะพอเฮาบ่ได้มาหลายมื้อแล้วเนาะหลายมื้อหลายอาทิตย์แล้วเนาะเกือบเดือนเนาะทุกคนเนาะตั้งแต่ปลูกแล้วก็บ่ได้มาเลยปลูกแล้วก็บ่ได้มาแล้วกับบัดนี้เขาก็จะขี่รถขึ้นภูไปเบิ่งนำกันเลยเนาะเลยขึ้นได้บ่น้ำหนักก็เกือบฮอดร้อยพุ่น <laughs> บ่แม่นเกือบฮอดร้อยพุ่นนะสองคน ชิวฮอดละดอไปลุกลงก่อนฮอดวันจอดแล้วเนาะทุกคนเอาว่าจอดเสลียงแบบนี้เหมือนเดิมเนาะทุกคนดอกมะเกาของน้องตุ๊กกับบ่มีแล้วเนาะทุกคน หายหมดแล้วเนาะ <laughs> ล่นหมดแล้วล่นหมดแล้วจ้ามีแต่ดอกนี่เนาะมีดอกสีม่วง ดอกสีม่วงก็เป็นมากแล้ว มันเกิดแตกแล้วเนาะนี่ถ้าถ้าถ้ามือเดิมมันแตกเฮาก็สิมาเก็บไปกิน <laughs> เหอเขียวดำๆให้เขียวดำๆเนี่ยสั่นมาก สั่นที่สุดเลย ไปเลยจ้านี่ดอกอันเด้อนี่นี่มานี่เป็นหลายหลายทุกคน นี่มันกำลังเป็นมาก มันกำลังเป็นมากใกล้ถึงเวลาของน้องตุกสิมาเก็บแล้วเนาะ <laughs> ไปโคตรเดี๋ยวนี้เฮากะขึ้นมาแล้วเนาะ ขึ้นมาเทิงพี่แล้วเฮากะสิย่างขึ้นให้น้องตุกเพียงแต่มา มานั่นซื่อเนาะ มาเบิ่งว่ามัน มันมีระบอมันขึ้นระบอแต่ว่ามันบ่ขึ้นนะมื้อหน้าเฮาจึงมาปลูกอีกเนาะทุกคนเนาะ มาหนอง มาหนองมา
เรื่องข้ามเนี่ยกับจัดรู้กันเข้ามาตัด ต่อให้
ย่างขึ้นมาจ้าเดี๋ยวให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะมันหกแล้วมันตึบขึ้นเนาะทุกคน อันนี้เป็นทางขึ้นหายของเฮา มันตึบเนาะอีแม่ขอขึ้นฮอเทิงพุ่นละ น้องตุ๊กที่ให้เบิ่งวิว วิวสวยๆจ้า ขึ้นมาตอนนี้ก็เหนื่อยแล้วเนาะทุกคนต้องออกกำลังกายเยอะๆแล้ว จากมือหนึ่งน้องตุ๊กจะจอยหุ่นเพียวๆเลย <laughs> ไปเลยจ้า ย่างขึ้นไปมันก็จะมีตึบๆนี่เนาะ สมเลอ นี่อันนี้คือต้นมันขา ตึบยานโตอันนั้นนะยานโตถาก ยานโตถากตกกระดึบกระดึบ ฝนตกแล้ว โอ้ย จังหน่อยจะไหลลงนี่เลย แล้วแหละ กิ่งลงเลย มันต้นเอ้ยขึ้นเด้อขึ้นจ้าเด้อ เป็นซะเด้อ อ้อละว่ะแม่ อะไรบอก เก็บผักกูดไปชุบเนาะ เอออีแม่บอกว่าเก็บผักกูดไปซุปกิน ตึบขนาดนี้ โอ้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  หนาม น้องตุกนี่หมานหมานหมานแต่น้ำเนาะทุกคน โอ้ขึ้นและเด้พี่เด้ทุกคน ออกละเด้อ โอ้ย โอ้ยมีผักกูดเดี๋ยวนี้ผักกูดง่อง เสื้อถงลูกนี้ เอาถงเยอะมามีประโยชน์นะทุกคน โอ้ยบังวิว วิวงามๆ
ออกงามอยู่
เหนื่อยมากเลย
อันนั้นจะเป็นบ่ายแล้ว
ที่เดียวบายให้เมื่อตาย
เป็นบ่ายแล้ว
เก็บผักกูดกันนะทุกคน แม่อยู่หลองซานแม่ความลายอ่ะผักกูดนี่อูไปเก็บตลอด ตอนลุกไปมันก็พาลุกไปเก็บผักกูดนี่แหละ ซุปสนอเนาะความจิแซ่บ นอจ้า นอจ้านอนั่น โอ้ผักกูดงอกมื้อนี้ คือกับผมเปียน้องตุ๊กทักมื้อนี้เลยเนาะทุกคน งงในใจมากเลย หายน้องตุ๊กก็มันต้นเริ่มออกแล้วนะทุกคนมันต้นมันก็เริ่มออกแล้ว เก็บผักกูดไปนำ นี่ออกแล้ว ฝนตกเสร็จแล้วออกเนาะทุกคน ถือว่าได้ฝนอยู่ ได้ฝนดีอยู่ ได้ฝนดีอยู่ก็เก็บผักกูด เก็บผักกูดง่องจ้า อุ้ย กิ่งลงนี้ซะแล้ววับ ผักกูดง่องอู้งาม ไม่ให้อันหัวยังมือเฮาคือจีเอเนาะ มื้อหน้าเฮาไปเก็บบ่ นี่ ผักกูดจ้าผักกูดจ้า ออกอยู่เนาะทุกคนนี่ออกอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 นี่งาม มาเก็บผักกูดอย่างเดียวมึง นี่เนาะทุกคน โอ้ได้ทางอันนี้พร้อมเนาะ แต่ทางไม้พร้อมได้อีกอยู่ สวย วิวสวย กับคนสวยสวย บองบอง <laughs> หลงตัวเองไปแล้วทุกคนส้มตัวเองกับเป็น ภูผางาม เดี๋ยวนี้ประมาณสี่โมงห้าโมงเนาะทุกคน เรามาเบิ่งไห่แล้วเราก็เก็บผักกูดไปนำ เนาะเก็บผักกูด เมื่อกี้ลูกก็เก็บได้บนนั้น ลืมไปลืมมาก็คือยังได้อยู่เนาะ
ล้ม
ทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุกะ สิกลับลงไปแล้วเนาะทุกคน ทิมรั้วลงสวยแม่กันเนาะทุกคน กลับกันเด้อ ให้มันตนบ๊ายบาย เดี๋ยวนึงก็ได้มาเมื่อเนาะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กอันลงมาแต่แต่เทิงพุ่นแล้วเนาะลงมาแต่เทิงพุ่น ทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กได้ลงจากไห่มาแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กกำลังหงางลงไป หงางลงไปหลุมพุ่นแล้วเนาะ เห็นเห็นเห็นวิวกวางมั้ วิวงามเนาะบ่ได้มาหลายมื้อฝนตกเสือเขียวอุ่มทุ่มเขียวกระจี้หมดเลย เมื่อกี้ตอนเก็บผักอยู่อันเทิงไห่พุ่นนะเก็บผักกูด อยู่เทิงไห่พุ่นอู้คำอ่ะบ่ได้ไปว่าสิบ่ได้ไปเที่ยวแล้วเนาะทุกคนน้องตุ๊กอะคิดว่าสิไปนำอู้คำอยู่ตอนนั้น <laughs> คิดไป อู้คำอ่ะ ถ้าโควิดยังหลายแบบนี้อะเนาะ แบบโควิดยังหลายแบบนี้ก็สิบ่ได้ไปว่าซั่นแม่บ่ให้ไปแม่น้องตุ๊กก็คือสิประมาณนั้นแหละเนาะทุกคนแต่ก็อยากไปเที่ยวกับอูคำอยู่เนาะสิไป บ่อแก้วเนาะไปเหนือสุด ไปเหนือสุดเนาะทุกคน ไปเกือบเหนือสุดของประเทศลาวอีกน้อยหนึงก็ฮอดพงสาลีก็ฮอดเหนือสุดของประเทศลาวแล้วเนาะทุกคน น้องตุ๊กไปอยู่อันไปอุดมไซแต่ว่าบ่ได้ไปฮอดอันบ่อแก้วเนาะน้องตุ๊กก็อยากไปสักครั้งหนึ่งในชีวิตคือกันเนาะเพราะว่าบ่อแก้วก็ มีน้องตุ๊กศึกษามาบ่อแก้วมีห้าเมืองเนาะทุกคน ห้าเมืองแต่เบิ่งมือน้องตุ๊กดำมากเลย <laughs> พอจับพื้นเนาะจับพื้นจับอันดนหลัวที่เฮาอัน เอามาแต่เทิงไห้พุ่นนะ น้องตุ๊กยางลงมาพอเดี๋ยวตอนขึ้นเมื่อขี่รถจักรเมื่อเนาะแต่ตอนลงมาคือยางลงมาจ้า อีแม่ แม่แม่ว่าอันแม่สิเอาอัน หลัวเอาหลัวเอาฟืนหั้นนะ ลงมาเนาะตางใส่รถมาน้องตุ๊กก็เลยย่างลงมาก่อน ย่างลงมาก่อนแล้วน้องตุ๊กสิไปเอาอันเครื่องอยู่ตลาดเพราะว่าเอื้อยเราซื้อใบเหอแล้วเนาะ ซื้อใบเหอแล้วน้องตุ๊กจะขี่รถไปเอา ไปกันเลย <laughs> พร้อมย่างลงไปนี่แล้วเนาะ มื้อนี้เฮ็ดสองเขา จะมีเฮาสองคนบ่เนาะ <laughs> ถักเปียสองเขา บ้องไปเนาะทุกคนบ้องบ้องไกลละ ไกลละกะจะบ้องบ้องแบงแบงแล้วเนาะ <laughs> บ้องดิงบ้องมันแปลกหูแปลกตาดีเนาะบ่ได้เฮ็ดได้หลายหลายหลายปีแล้วเนาะ ตั้งแต่เฮ็ดจบกับเคยเฮ็ดผมแบบนี้จักเทื่อ <laughs> อีแม่ว่าอีแม่เห็นแล้วอีแม่หัวหัว ยิ้มยิ้ม <laughs> เฮ็ดผมเปียสองขาว บ่ฮู้ว่าอีพอเมื่อ อีพอเมื่อละบ่ พอเมื่อละบ่ เบิ่งเอาน้องตุ๊กสิให้ทุกคนเบิ่งนะ น้องน้องตุ๊ก อีพอเอาปลามาปล่อยเนาะทุกคน ปลามาปล่อยอีกกัน สามโล ปลาน้อย บ่ได้มาโดน ตั้งแต่สงกรานต์ยังบ่ได้มาเนาะ หมู่ว่าสิมาลิน บ่หมู่ว่าสิมาอีนั่นน้องก็บ่เห็นมาซักเทื่อ เดี๋ยวสิแชทบอกแชทถามเขาก่อน บ่มาละบ่
หรือว่าโฮบมา
<laughs> ลงคนเดียวก็ได้เนาะ
ว่าทุ่ง
ไปจ้าลงไปจ้า นี่น้องตุ๊กก็ลงมาหาน้องแล้วเนาะแต่ว่าที่จริงมันลงจากไฮ่ได้แล้วก็บ่ไกลเนาะทุกคน มีแต่ย่างลงมาหน่อยเดียวนึง ออกกำลังกายเนาะทุกคนเนาะออกกำลังกายตอนค่ำ เนาะอีกจักหน่อยน้องตุ๊กเพียวเราบ่เห็นหุ่นหมูๆแบบนี้เด้อ แล้วจะเสียใจ <laughs> อืมอยู่หลังเราอีพออีพอกำลังเกือบเป็ดเนาะทุกคน ไปเลยขับไปเลย ขับไปเลย ไปเบิ่งเป็ดน้องตุ๊กเนาะทุกคน เบิ่งเป็ดแล้วเฮาก็สิมื้อเฮือนเนาะทุกคนเนาะ ไปเลย เบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ เยี่ยมเพื่อนสักหน่อยสิ อันนี้คือ หมู <laughs> เพื่อน เอาก็ไก่ กุ๊กไก่ไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ตัวเป็ดตัวเสียม
เอาหนังมามันเด้
หลายโตเท่เลยพ่อปั้นตมสักโตตี
เอาสลีมามันเด้
ปั้นตมได้บ่ เลือดเป็ดเลือดแป้ง ไก่หน่อยแตก ไปแล้วเนาะทุกคน เมื่อกันนะพอเนอะ อ้าย ทุกคน เอากับเบิ้งเป็ดเบิ้งไก่แล้วเฮาบัดนี้เฮาไปเอาเครื่องให้พ่อกับให้แม่ก็เนาะทุกคนเนาะอยู่ตลาด เดี๋ยวขอล้างมือก่อนจึงไป กระเป๋าก็งามงามไปเก็บผักกูด <laughs> ขอล้างมือก่อนเด้อนี่คือ ตุ่มน้ำ ใส่ผู้อีสามโป่ง ลูกสาวก็สิคือสามโป่งแล้ว เดี๋ยวนี้เราก็ล้างมืออันเดินแล้วแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็ขอโตวกลับก่อนเนาะทุกคน จะได้ขี่รถจักรไปเพราะว่าเอารถจักรมาคนละคันกับพ่อกับแม่เนาะทุกคนเนาะ น้องตุ๊กกะสิได้ลาทุกคนไปก่อนพักกดไลค์กดติดตามสองสาวลาวซำเหนือเลยเด้อ ขอบใจ พี พี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามากดติดตามเนาะและยังบ่กดติดตามเนาะทุกคน บ๊ายบาย กลับบ้านกันเด้อ <laughs> บ๊ายบาย